น้องคะ มื้อนี้ไผได้เบิ่งก่อนบ่ายคลายเครียดบ้าง คือจากที่ก่อนบ่ายคลายเครียดอะเราก็รู้อยู่เนาะว่าเป็นรายการแบบว่าตลกในตำนานที่เราหาได้เบิ่งมาแต่เด็กน้อยแหมพี่น้อง แล้วพอเราได้ดูมาตั้งแต่เด็กมันก็คือเป็นรายการที่คือนานหลายปีแล้วอะแล้วทีนี้พอเราได้ไปดูในวันเนี้ย เรารู้สึกว่าก่อนบ่ายคลายเครียดเปลี่ยนไปเยอะมาก อันนี้ขออนุญาตก่อนนะคะ เพราะว่าคือก่อนบ่ายคลายเครียดเนี่ย เราก็โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่เราไม่ค่อยได้ดู เพราะว่าด้วยงานด้วยอะไรด้วย เราก็จะไปเน้นดูหมอลำอะไรมากกว่านะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้พิเศษตรงที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งและน้องต้าวหยองค่ะ ได้ไปรับเชิญในรายการก่อนบ่ายคลายเครียดที่อัดรายการไปก่อนหน้านี้เนาะแต่ว่า on air วันนี้พี่น้อง on air ไปแล้วนะคะ เราได้ไปดู เรารู้สึกว่าต้าวหยองน่ารักทำออกมาได้ดี แสดงได้ดี เข้าถึงบทที่ได้รับ แล้วมันก็ตลกจริงๆ แถมได้คุณเอมมี่แม็กซิมเข้ามาเสริมคือแบบเป็นสายเซ็กซี่แต่ตลกอ่ะ เออ แล้วเราเห็นพ่อเอในรูปแบบเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนาะ แล้วที่มีแซวบอกว่าเหมือนอาจารย์จตุพลเหมือนอาจารย์จตุพลเหมือนจริงๆ พี่น้องเหมือนอีหลี <laughs> ขออนุญาตพ่อเอเด้อแต่ว่าพ่อหล่ออีหลีพ่อยังหน้าเด็ก แต่ไปดูส่องความหล่อต้าวหยองแล้วแบบ ต้าวหยองหล่อจริงๆ หล่อใสๆแหมพี่น้อง และน้องก็เริ่มมาทางสายบันเทิงนะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายละครถ่ายหนัง แล้วเนี่ยมาออกรายการเนี้ยแล้วเราก็แบบเราก็แบบน้องทำออกมาได้ดี ไม่แปลกหรอกที่น้องจะเดินสายเนี้ยก็โอเคเพราะด้วยหน้าตาด้วยการแสดงที่น้อง acting อะไรน้องทำหมดเลย และที่สำคัญสำหรับก่อนบ่ายคลายเครียดวันนี้นะคะ ก็มีน้องอุ๋งอิ๋งนะคะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะที่ร่วมอัดเทปบันทึกเทปรายการนี้ด้วย แล้วเราอะเห็นอุ๋งอิ๋งแบบมาแล้วแบบ คืออุ๋งอิ๋งอะพูดง่ายๆถ้าการแสดงน้องอะน้องก็ยังไม่เคยผ่านนะจุดการแสดงเนาะน้องก็ไม่ได้เคยเรียน acting อะไรมา แต่พอเราเข้าไปน้องก็ทำได้ดี ถึงแม้ว่าจะออกเข้ามาแล้วแนะนำตัวเองแล้วก็ร้องเพลง แต่คือเรายอมรับพลังเสียงของน้องที่น้องคือเข้ามาแล้วได้ร้องเพลงเราก็ดีใจแล้วแค่นี้เราก็โอเคแล้วสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็คำว่าอุ๋งอิ๋งมันเป็นคาถาเป็นพี่น้องมันเป็นคาถาของวัดโจที่บอกว่าคาถาพารวย แล้วอุ๋งอิ๋งก็ยังได้ฉายาเจ้าแม่เรตติ้งเจ้าแม่เรตติ้งไม่ว่าจะไปรายการไหนเรตติ้งพุ่งและรายการก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะ ก็มีคนดูตอนที่ว่ารายการถ่ายทอดสดๆก็เยอะ แล้วก็ยังมีที่ผู้ติดตามย้อนหลังอีกส่วนสำหรับสีแล้วก็ดูย้อนหลังนะคะ แต่ก็สนุกอะตลกเฮฮาดีแล้วเราได้เห็น น้องอีกคนเนาะที่สังกัดท็อปไลน์นะคะท็อปไลน์มิวสิกนะคะที่มาน้องฟ้าใสเนาะก็ไอ้น้องฟ้าใสหรือน้องบัวใสนะนั่นแหละคนนั้นอ่ะคือน้องเสียงดีอ่ะเสียงน้ำเสียงออกคล้ายๆของน้องอุ๋งอิงแต่น้องอิงก็มีทางเสียงเป็นเอกลักษณ์แต่น้องเขาก็จะคล้ายๆกัน ด้วยความมีพลังของเสียงเนาะค่ะนั่นแหละแล้วเราพอเข้าไปดูแล้ว รายการนี้ก็เรียกคนดูได้เยอะจริงๆหนึ่งในนั้นก็คือเราด้วยความที่เราทำงานสายข่าวหมอลำอยู่แล้วเนาะส่วนมากแต่ละวันเราจะแทบจะไม่ได้ดูอะไรอย่างอื่นเลยนะดูข่าวอย่างอื่นเลยเพราะว่าเราก็ดูศิลปินที่เราติดตามว่าวันนี้เขาทำอะไรแล้วก็ดูคลิปวิดีโอที่เขาแสดงที่ผ่านมาเมื่อคืนเพื่อที่เราจะได้นำมาเล่าต่อให้แฟนคลับ FC ได้ฟังเราจะไม่ได้มาได้พูดถึงผลงานเขานี่แหละแล้วก็ น้องอุ๋งอิงก็คือเราก็ติดตามอยู่แล้วกับน้องต้าวหยองเราเห็นเด็กทั้งคู่ก็คือเรามองเห็นว่าเด็กทั้งคู่กตัญญู สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะทำมาหากินเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวแถมยังเป็นเสาหลักให้ครอบครัวและได้สร้างบ้านให้ครอบครัวเราภูมิใจนะสำหรับเราที่เป็นผู้ใหญ่ ที่เกิดก่อนเนี่ยเราภูมิใจว่าเด็กสมัยนี้ดีเนาะคิดดีทำดีคิดแต่ว่าได้เร็วกว่าผู้ใหญ่สมัยเราอีกสมัยสาวสีอีกอย่างเงี้ยสาวสีก็ตอนเป็นสาวอายุเท่านั้นนะยังไม่ได้คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องทำงานเลยเราก็ยังคิดถึงแต่เรื่องเรียนเรื่องเล่นไปอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับเมื่อวานนะคะน้องอุ๋งก็ได้เดินทางนะคะไปรับรางวัลค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะรางวัลนี้ก็เป็นรางวัลทางวัฒนธรรมประจำจังหวัดค่ะ และสำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วรางวัลนี้ก็ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะศรีสะเกษที่ได้มอบให้น้อง แล้วน้องอิงนะคะได้รับรางวัลนะคะเพชรศรีพฤกษ์เทเวศนะคะน้องก็ได้โพสต์ออกมาแล้วก็พร้อมรูปภาพนะคะเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้วอุ๋งอิงก็โพสต์ว่าเป็นดอกสะแบงที่เคยบานกลางทุ่งถึงอยู่เมืองกรุงแต่บ่เคยลืมต้นก็หมายถึงตัวน้องเองนั่นแหละ ที่อยู่ที่ไหนก็ยังคงเป็น ดอกสะแบงที่ยังคงเป็น อุ๋งอิงคนเดิมที่สีแดงสวยนะคะแล้วก็ได้เห็น รูปภาพที่น้องอุ๋งอิงนะได้ถ่ายภาพร่วมกับ ทีมคณะทางมหาวิทยาลัยนะคะราชภัฏศรีสะเกษด้วยนี่เนาะแล้วพ่อโจทางด้านพ่อโจนะคะก็ได้โพสต์ถึงน้องเหมือนกันค่ะบอกว่าภูมิใจ ดีใจภูมิใจกับลูกสาวที่ได้รับรางวัลนะคะก็เป็นอะไรที่คือคำว่ารางวัลเนาะกว่าที่จะได้มาก็ไม่ใช่ว่าใครก็สามารถที่จะได้รางวัลนี้เพราะรางวัลนี้นะคะเป็นการสร้างคุณประโยชน์และให้กับทางด้านจังหวัดก็คืออย่างน้องอุ๋งอิงนะคะที่ได้สร้างชื่อเสียงเป็นเยาวชนดีเด่นก็ถือได้ว่าน้องเนี่ยได้ทำหน้าที่พลเมืองที่ดีนะคะช่วยผลักดันส่งเสริมอย่างมีหมอลำที่ศรีสะเกษเขาก็คือคนเข้าไปดูเยอะและคนจังหวัดศรีสะเกษก็เข้าไปดูน้องเยอะด้วยความที่น้องอิงนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วก็สร้างชื่อให้กับจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็หมอลำหลายท่านหลายคนเลยค่ะที่อยู่จังหวัดศรีสะเกษก็คือ ไปทำหน้าที่เป็นศิลปินไปเป็นพลเมืองดีให้แก่จังหวัดของตัวเองนี่แหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ที่ทางด้านมหาวิทยาลัยจังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้มอบให้กับน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้รับรางวัลนะคะ แม่ดีเด่นประจำอำเภอของน้องด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วยความน่ารักความสดใสความกตัญญูของน้องอุ๋งอิ๋ง และก็การตั้งใจทำงานทำเต็มที่ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นี่แหละค่ะ ถือว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะเป็นไอดอลให้กับใครๆหลายคน และสำหรับเด็กสมัยนี้ก็ได้มองพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลกันเยอะเลยค่ะ